สงสารเอื่อยกับลูกท้อ
แต่เจ๊สงสารผมเถอะไม่งั้นเจ้านายเอาผมตายเลยนะ ขอบัตรจอดรถด้วยครับคุณนาย
อุ๊ยเอื่อยลืมเอามานะเธอ
เอ้า เจ๊ อย่างนี้ก็ต้องเสียค่าจอดรถสิครับ
สงสารเอื่อยกับลูกท้อมากันสองคนแม่ลูก อ่ะอ่ะเอื่อยหรือโตนโตคือกันละค่าจอดจักบาท
แต่ผมก็สงสารเจ๊นะครับ แต่มันก็ต้องห้าร้อยนะครับ
เอื่อยหรือโตนโตหาร้อยก็หาร้อย อันนี้แบ่งพัน
ได้ได้ครับเจ๊ ผมมีแบงค์ห้าร้อยทอนอยู่ แต่เจ๊อย่าไปบอกใครนะ นี่ครับ นี่ครับตังทอนแบงค์ห้าร้อยครับผม
อันนี้เด้มีแบ่งหาร้อยแล้ว อ่ะ เอาแบ่งหาร้อยตัวขึ้นไป เอาแบ่งพันเดี๋ยวขึ้นมา
ได้ครับเจ๊อ่ะ นี่ครับแบงค์พันเจ๊ อย่าบอกใครนะเจ๊
อันนี้เอ้ยเจอบัตรจอดรถแล้ว
อ่ะ ดีเลยครับ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ห้าร้อย
No.
นี่ครับตังค์ห้าร้อยเจ๊ขึ้นไปครับ
อ่ะ นี่บัตรจอดรถ
แล้วขากลับเจ๊อย่าลืมรับบัตรจอดรถด้วยนะครับ